อีกไม่นานเท่าไหร่พี่พร้อมจะเป็นรั้วคนนะขอบนบานเธออย่าเพิ่งใส่หัวไป และแต่คิดแบบจะอะไรพี่เองอย่าใส่หัวนมเย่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 
Zombie Apocalypse.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาดามดำ Channel ค่ะ
สวัสดีครับสบายดี
สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ากลับมาอีกครั้งนะคะกับการ reaction ของมาดามดำและกับพญาเอสคาราบาวนั่นจ้าพี่น้องจ้าในมื้อนี้เฮาสิมาในผลงานของ RachYO นะคะแม่นบ่อ่านถูกบ่ RachYO นะคะชื่อเพลงว่าอย่างเธอ อย่างเธอ อย่างเธอนะคะ Produce by ผู้ใดนี่
Everything.
Everything
Everything.
เนาะจ้าพี่น้องจ้ากะอย่างเธอ like you can be any mean like woman like you or the man like you you know like you you know something like that.
Okay. Okay.
Are you ready?
Okay. <laughs> Yeah, I am. Find out what it's about.
By the way, I like this already.
Yeah, it looks beautiful, doesn't it?
เถียงนาน้อยเออไปฟังกันเลยจ้ะพี่น้องจ้า He outfit.
I know I like his outfit. It looks really cool.
นั่งมองท้องฟ้า
Look at this
หอยหาคนอย่างเธอ
like very own.
Yeah.
จะมีบ้างไหมสักคนที่ดีต่อหัวใจ นั่งมองท้องฟ้าหอยหาคนอย่างเธอ
หัวใจ
แค่ใครสักคนดูแลซ่อมแซมแผลหัวใจ เย่เย่ปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่ายังไม่ลืมแฟนเก่าเคยทำ
Boy, he's crying.
Earth
บาปกรรมค่อนข้างรุนแรงเลยไม่กล้ามาแทนด้วยแฟนใหม่แต่วันนี้คงเปลี่ยนด้วยคนคนนี้เงินทองทั้งหมดนับรวมถึงเหนียวไปให้หมดนะรวมถึงพี่อีนางเอ๋ยสนใจเป็นลูกสะใภ้แม่บอกง่ายๆเลยแค่ให้เวลา
Earth and จะบอกหรือ Earth and อะ อุ้ ย
Oi.
ไอ้ลืมแฟนเก่าแค่รอนานๆมันอาบันชอนหัวใจอีกไม่นานเท่าไหร่พี่พร้อมจะเป็นรั้วคนนะขอบนบานเธออย่าเพิ่งใส่หัวไปและแต่คิดแบบจะอะไรพี่เองอย่าใส่หัวนมเย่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 
ถ้าชื่อเอิร์ธ อ๋อ อยากจะใช้ว่า
เธออย่าเพิ่งเดินหนีไปไหนเพียงเธอคนเดียวที่มันไกลๆก็เพียงเวลามันคงไม่สาย
เออ
Oh baby นาฬิกายังคงหมุนเวียนตามกาลอีกไม่นานความรั
เฮ้ย
<laughs>
กมันคงนัด เจอ
Look at his teeth.
เธอไม่ต้องมีชื่อจริงที่เป็นสาม พยางค์เพราะไม่
Now style golden teeth before black ใช่ไหม
ว่ายังไงก็ตามพี่นั้นน่ะพร้อมรักเธอมองท้องฟ้าหอยหาคนอย่างเธอ
Yeah.
จะมีบ้างไหมสักคนที่ดีต่อหัวใจนั่งมองท้องฟ้า โหยหาคนอย่างเธอ แค่ใครสักคนดูแลซ่อมแซมแผลหัวใจ เย่เย่แม่สาวพยาบาลจ๋าผมมีอะไรจะบอก พอดีมีเรื่องปรึกษาแต่ว่าปัญหาต้องจูบกับกอดจะบอกจะน้องจะพ้องหรือพี่ยังไงก็ปีมันโดยตลอดแต่พอได้เห็นแม่เธอคนนี้สาวๆคิดที่ผมเทกระสอบ ไม่ได้เอามาแทนแฟนเก่า เธออะคือแฟนฉันได้ยินเสียงเธอแล้วใจกระเส่าเหมือนมีดมันเข้ามาแทงหลังเวลาที่กล้องแพนหันอารมณ์เหมือนแสดงหนัง
บ่เอาบ่เอา
He don't want it.
ผู้ชายที่คุณที่ดึงตรงเป้าตรงเธอคุกเข่าแม่งโคตรมีแรงหับยกให้เธอทั้งใจจะเอาอะไรก็บอกมาดีดีเธอจะคิดถึงใครแต่ฉันจะไรบอกเล่นไม่ปลานีทำได้หมดทำได้หมดทำได้หมดความหมายจีอย่าได้รถอย่าได้รถอย่าได้รถก็บายเวลามองเธอโลกสดใสเหมือนภาพสีอยากจ้องตาคนเดียวให้พวกที่อยู่ข้างๆหนีอยากจะเป็นผิวหนังที่อยู่ด้วยกันข้างๆฝีและอยากเอาหน้าไปเคียงแนบและอยู่แอบๆข้างๆ
Yeah. <laughs>
อโยธยาช็อป
เธออย่าเพิ่งเดินหนีไปไหนเพียงเธอคนเดียวที่มันไกลๆก็เพียงเวลามันคงไม่สาย
Yeah, that your style.
Oh baby นาฬิกายังคงหมุนเวียนตามกาลอีกไม่นานความรักมันคงนัดเจอ
เอิร์ธ
เธอไม่ต้องมีชื่อจริงที่เป็นสามพยางค์เพราะไม่ว่ายังไงก็ตามพี่เอิร์ธน่ะพร้อมรักเธอมองท้องฟ้าโหยหาคนอย่างเธอ จะมีบ้างไหมสักคนที่ดีต่อหัวใจ
อ๋อ
นั่งมอง
I like that the way you are.
She like just the way you are.
โหยหา
Yeah, I thought so.
คนอย่างเธอ แค่ใครสักคนดูแลซ่อมแซมแผลหัวใจ
<laughs>
เย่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 
โอ้ยน่ารัก
Oh, bless. Oi, oi.
แม่กันละเกดหน่อย
Oh, so sweet.
เออ
That is so sweet.
ไปไปไปแล้วนาลี
มอง
ยังไม่ทันจบเออ
Oh, there's more.
โหยหาคนอย่างเธอ จะมีบ้างไหมสักคนที่ดีต่อหัวใจนั่งมองท้องฟ้าโหยหาคนอย่างเธอ แค่ใครสักคนดูแลซ่อมแซมแผลหัวใจ เย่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 
อย่าปากอย่าปาก <laughs> มึงตายแท้ขึ้นนี่ละ <laughs> อย่าปากเด้อ How you think about <laughs> this song?
No, I enjoyed that song. That was a lot of fun.
I like when he rap though. Great, isn't it?
Yeah, very good, very good. I really enjoyed it.
So basically the song say, like นั่งมองท้องฟ้า just keep, like looking at the sky or thing like that, like looking for the woman like you,
Hmm. Right, okay.
Something like that นั่นแหละเออ
Yeah. So he's trying to change himself.
อืม
Because at first, obviously, she's trying to show she's not interested.
อือหือ
But she was.
Because
But yeah.
back then ไง
You can't.
back then you can't just say like, "Oh, I love you นะปิ๊งปิ๊ง
Yeah.
cannot ใช่ไหม ล่ะเออ
No, no. It was different back then. It was literally, you know, Everything hidden.
Yeah.
If you felt you love somebody, you didn't express it.
That why like he think, oh, like she not like me like this. That why he try to change like this, like that.
Try to change. Yeah.
But another day she say, oh, I love the way you are.
Bless. Yeah.
So
Excellent. Really enjoyed that.
<laughs> เยี่ยมมากเลยนะคะเนาะมิวสิกวิดีโอก็เป็นแบบ old style เป็นแบบบ้านเฮาสมัยก่อนเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะก็เพิ่นเฮ็ดมิวสิก MV ได้ดีแล้วก็เสียงเพิ่นแบบม่วนๆเนาะจ้ะเนาะร้องก็ได้แรปก็ได้เนาะจ้ะเนาะนักร้องก็หลากหลายความสามารถเนาะจ้ะพี่น้องจ้าก็ฝากติดตามผลงานของเพิ่นนำ RachYO เนาะจ้ะพี่น้องจ้าถ้ามาดามดำเว้าผิดเว้าถูกอธิบายผิดอธิบายถูกเว้าผิดเว้าถูกผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยพี่น้องทุกๆคนด้วยนะจ๊ะพี่น้องจ้าฝากติดตามผลงานของเพิ่นนำแล้วก็ฝากติดตามผลงาน reaction ของเฮาสองคนนำนะจ๊ะพี่น้องจ้าถ้ามักหรือบ่มักคลิปนี้จังได้ช่วยมาดามดำกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งให้ช่องมาดามดำ Channel นำด้วยค่ะพี่น้องไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆจ้า
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งให้ช่องมาดามดำ Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับสบายดี
สวัสดีค่ะ สบายด
ี